มันก็โล่งขึ้นมาในนิดนึงก็จันยายก็เป็นมืดตื้อๆอยู่ในสมองคิดหยังก็บ่ออก คันบ่กินมันก็จะบ่ได้แห้งเนาะ ยายเน้นไข่ขาวล่ะ กินแต่ไข่ขาวไข่แดงยายจะบ่ค่อยกินมันฝืดคอ ไปนำนะ เพื่อเป็นการขับกล่อมให้ไม่ให้มันร้อนเกินไป มันมีในบ้าน สมองยายแห้งมืด ได้ เจอด้วยตัวเองสิปานนั้นก็ยังบ่จำบ่จืออยู่ บัดนี้ ก็เลยออกมา แล้วเขามาโปรไฟล์ใหม่ หน่วยแล้วก็กินกับเขาวเบิด <laughs> เกลี้ยงเลย มื้อนี้แล้วบ่มีแนวกิน ตลาดก็ไม่ได้ไปฟังเพลงไปนำให้ใจมันเย็นลง มาเบิ่งหมู่ คนจะเขียนโฆษณาหมู่ แต่ว่ามื้อเช้ายายเจอจำยายเป็นคนประจำ โปรไฟล์ มีเนื้อหาที่ถูกรายงานปัญหาว่าซั่นว่า ยายว่า หาซื้อยากยากกล้วยก็ได้ บ่มีกล้วยจะกิน หมดมื้อวานนี้ มื้อวานมีสอง <laughs> อยากก็ลบทันทีเพิ่นลบให้ พอตะลบแล้วบาดนี้ ขับไปเบิ่งใหม่มันก็ว่า เกิดการขัด <laughs> อยากก็ลบทันทีเพิ่นลบให้ พอตะลบแล้วบาดนี้ ขับไปเบิ่งใหม่มันก็ว่า เกิดการขัดเป็นสมองมืด ออกมาอยู่ข้างนอกไข้แน่ สมอง โอ้ยยายหน่อยเอ้ยสนอกใจละยายจดไว้ได้เพราะว่ายายบ่จะได้จะอยู่ในคลิปเด้ ชีวิตจริงยายก็กินแบบนั้นจริงๆไม่สิกินหยังเนาะ กล้วยกระเมิด เนาะยายบอกว่าเป็น <laughs> ยายก็มีแต่เสียงเพลงเนาะถนัดความถนัดของยาย ยังกับบ่กล้าเว้าเพราะว่ายายบ่จำมันเลอะเลื่อนแล้ว เรียกขึ้นมาทันที จริงมันนี่ตื่นแต่เช้าอยู่ เมื่อแต่คนหาเมื่อแต่เขาไปอ่านอันนี้ล่ะ อ่านแห่งอ่านแห่งมืดมนแห่งอ่านแล้วเนาะก็ขอบพระคุณผู้ให้ความรู้นะคะเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ชมโฆษณาให้ยายด้วยคอมเมนต์ให้ยายด้วยกดหัว คุณมีตัว ใจให้ยายด้วยขอบคุณค่ะ กดเข้าไปเบิ่งใหม่ จังสีเลยไม่เห็นแล้วนะคะหายไปโปรไฟล์คุณปกติ <laughs> ยายก็เลยดีหาซื้อยากยากกล้วยก็ได้ บ่มีกล้วยจะกิน หมดมื้อวานนี้ มื้อวานมีสอง แล้วก็กดเข้าไปอันโตเป็นหนังสือสีฟ้าๆว่า จะกินข้าวก็ซักผ้า รดต้นไม้แต่หันก็เป็นงานหนักแท้ๆเด้อ หนักหนัก ขณะที่ยายกินข้าวเนี่ยก็ฟังเพลงเลือกสำหรับช่วย แก้ปัญหาสันนะว่าไข้แน่คันมีตัวช่วยเพราะว่ายายบ่รู้เรื่องเนาะ ด้านเนื้อจะได้จะอยู่ในคลิปเด้อ ชีวิตจริงยายก็กินแบบนั้นจริงๆไม่สิกินอย่างเนาะ กล้วยกระเมิด หา ที่อาจส่งผลต่อสถานะ การแนะนำของคุณสันว่า คุณจะลบไหมหรือว่าอย่างนี้แหละยายก็บ่จำ <laughs> หน่วยยายก็กินกับข้าวเบิด <laughs> เกลี้ยงเลย มันนี่แล้วผมมีน้ำกิน ตลาดก็ไม่ได้ไป กดเข้าไปเบิ่งใหม่ จังสีเลยไม่เห็นแล้วนะคะหายไปโปรไฟล์คุณปกติ <laughs> ยายก็เลยดี สอบกับเที่ยงอยู่น้ำกัน <laughs> กินข้าวกับไข่ต้มได้กินจริงๆนะคะไม่ใช่คอนเทนต์ มันเป็นว่า จะกินข้าวก็ซักผ้า รดต้นไม้แต่หันก็เป็นงานหนักแท้ๆเด้อ หนักหนัก ขณะที่ยายกินข้าวเนี่ยก็ฟังเพลง เจอด้วยตัวเองสิปานนั้นก็ยังประจำบ่จืออยู่ บัดนี้ ก็เลยออกมา แล้วเขามาโปรไฟล์ใหม่ หน่วยแล้วก็กินกับข้าวเบิด <laughs> เกลี้ยงเลย มันนี่แล้วผมมีน้ำกิน ตลาดก็ไม่ได้ไปดีแล้วยายเขาไปตรวจตื่นขึ้นมา เข้าไปตรวจเลย หน้าโปรไฟล์ตัวเองเจอเลยยายเพิ่งเจอครั้งแรกนี่แหละ คุณมีตัว เป็นสมองมืด ออกมาอยู่ข้างนอกไข้แน่ สมองเลือกสำหรับช่วย แก้ปัญหาสันนะว่าไข้แน่คันมีตัวช่วยเพราะว่ายายบ่รู้เรื่องเนาะ ด้านเนื้อมันก็โล่งขึ้นมาในนิดนึงก็จันยายก็เป็นมืดตื้อๆอยู่ในสมองคิดยังกับบ่ออก ฟังเพลงไปน้ำให้ใจมันเย็นลง มาเบิงหมู่ ก็จะเขียนโฆษณาหมู่ แต่ว่ามื้อเช้ายายเจอเรียกขึ้นมาทันที จริงมื้อนี้ตื่นแต่เช้าอยู่ เมื่อแต่คนหาเมื่อแต่เขาไปอ่านอันนี้ล่ะ อ่านแห่งอ่านแห่งมืดมนแห่งอ่าน ก็ผู้เฒ่าเนาะจักสิเฮ็ดอิหยัง <laughs> กันบ่กวาดบ้านถูบ้าน ก็ผู้เฒ่าเนาะจักสิเฮ็ดอิหยัง <laughs> คันบ่กวาดบ้านถูบ้านฟังเพลงไปนำให้ใจมันเย็นลง มาเบิ่งหมู่ คนจะเขียนโฆษณาหมู่ แต่ว่ามื้อเช้ายายเจอ ก็ผู้เฒ่าเนาะจักสิเฮ็ดอิหยัง <laughs> คันบ่กวาดบ้านถูบ้านใจนะคะก็มาฟังเพลงนี่ล่ะก็คอยเบิ่งไลฟ์สดหมู่นำเพื่อหาประสบการณ์ไปนำนะ เพื่อเป็นการขับกล่อมให้ไม่ให้มันร้อนเกินไป มันอยู่ในบ้าน สมองยายแห้งมืด ได้หน่วยได้ไปกินกับข้าวเบิด <laughs> เกลี้ยงเลย มันนี่แล้วบ่มีแนวกิน ตลาดก็ไม่ได้ไปจะได้เจอในคลิปเด้ ชีวิตจริงยายก็กินแบบนั้นจริงๆไม่สิกินอย่างเนาะ กล้วยกระเมิด หา ที่อาจส่งผลต่อสถานะ การแนะนำของคุณสันว่า ข้อง ให้คุณเข้ามาดูใหม่ให้คุณลองอีกครั้งมาสันว่าเฮ้อเป็นอย่างอีกเนาะบาทนี่ว่าคนยังยามเนาะยังยานยังเจอให้บ่เป็นนะ กันบ่กินมันก็จะบ่ได้แห้งเนาะ ยายเน้นไข่ขาวล่ะ กินแต่ไข่ขาวไข่แดงยายจะบ่ค่อยกินมันฝืดคอ กันบ่กินมันก็จะบ่ได้แห้งเนาะ ยายเน้นไข่ขาวล่ะ กินแต่ไข่ขาวไข่แดงยายจะบ่ค่อยกินมันฝืดคอ ก็ผู้เฒ่าเนาะจักสิเฮ็ดอิหยัง <laughs> คันบ่กวาดบ้านถูบ้านเป็นสมองมืด ออกมาอยู่ข้างนอกไข่แน่ สมองการแนะนำของคุณน่ะล่ะ กดเข้าไปแล้ว ก็อ่านเข้าไปลึกๆมีให้อ่าน ยาวๆบัดนี้เขาก็ให้เฮาว่าใจนะคะก็มาฟังเพลงนี่ล่ะก็คอยเบิ่งไลฟ์สดหมู่นำเพื่อหาประสบการณ์เรียกขึ้นมาทันที จริงมื้อนี้ตื่นแต่เช้าอยู่ เมื่อแต่คนหาเมื่อแต่เขาไปอ่านอันนี้ล่ะ อ่านแห่งอ่านแห่งมืดมนแห่งอ่านแห่งปวดหัว เพราะยายสิมักไปหาฟังผู้นั้นผู้นี้เว้านะแม่ยายบ่มักอ่านคันอ่านแล้วยายปวดหัว แล้วมื้อเช้ามันเกิดขึ้นก็ <laughs> ยายก็ลบทันทีเพิ่นลบให้ พอตะลบแล้วบาดนี้ ขับไปเบิ่งใหม่มันก็ว่า เกิดการขัดไปนำนะ เพื่อเป็นการขับกล่อมให้ไม่ให้มันร้อนเกินไป มันอยู่ในบ้าน สมองยายแห้งมืด ได้ คันบ่กินมันก็จะบ่ได้แฮงเนาะ ยายเน้นไข่ขาวล่ะ กินแต่ไข่ขาว ไข่แดงยายจะบ่ค่อยกิน มันฝืดคอ การแนะนำของคุณน่ะล่ะ กดเข้าไปแล้วก็อ่านเข้าไปลึกๆ มีให้อ่านยาวๆ บัดนี้เขาก็ให้เฮาว่า ฟังเพลงไปนำ ให้ใจมันเย็นลง มาเบิ่งหมู่ ก็จะเขียนโฆษณาหมู่ แต่ว่ามื้อเช้ายายเจอ หาซื้อยากยาก กล้วยก็ได้ บ่มีกล้วยจะกิน หมดมื้อวานนี่ มื้อวานมีสองดำ ยายเป็นคนประจำ โปรไฟล์ มีเนื้อหาที่ถูกรายงานไป